วันนี้นะคะก็อยู่กับรายการธุรกิจ100 ล้านของทับทิมนะคะ อย่างคู่สีฟ้าเนี่ยก็ประมาณสัก 70,000 ได้ ตามมา
ตั้งแต่ผมเล่น Epic Time มาครั้งนี้ได้จริง
ทับทิม กด subscribe กด subscribe กด subscribe ให้ถึง5 ล้านบาท
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางอยู่ค่ะ เพราะว่าจะพาภานุไปผ่าฟันคุดค่ะนี่ภานุ ไม่ชอบคุณกังวลอะไรครับคุณภานุ
กลัวหมอ
กลัวทำไมอ่ะ
ไม่ชอบผ่า
โตป่านนี้แล้วกลัวหมอฟันด้วยเหรอ
เคยมีประสบการณ์อันนี้เคยผ่าไปแล้วด้านซ้ายใช่ป่ะตอนดึงออกเหมือนยาชากำลังจะหมดฤทธิ์แล้วดึงปวดสมองแบบจี๊ดเลยแล้วด้านเนี้ยมันเพิ่งมาขึ้นทางขวาทุกคน
คือถึงมาประมาณแบบ5 นาทีแล้วค่ะ ไม่ยอมลงจากรถลงมาภานุ
ค่อยได้ไหม
ไม่ได้ลงมา อิมเปิดประตูหน่อยมันล็อกอิมลงมาเดี๋ยวนี้ เข้าไปภานุ เร็วๆดิ เป็นอะไรภานุคือทุกคนภานุมันกลัวจนแบบดูดิ มือแบบเย็นมากแล้วไม่ได้พูดแบบโกหกนะมือเย็นจริงๆได้เวลาแล้วอีกชั่วโมงนึงเจอกันนะภานุโชคดีนะบ๊ายบายเลยบ๊ายบายก็ก่อนเลยเร็ว มานั่งเลยมานั่งเลย
โอ้โหว่าเข้าไหวอะมันคาปวดมันผ่าเริ่มปวดแล้วคือปากไม่ความรู้สึกด้านเนี้ยด้านหน้าเนี้ย
เหรอ กับศัตรูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับรายการธุรกิจ100 ล้านของทับทิมนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราได้รองเท้าของเอกภานุมาเรียบร้อยจากที่ไปอ้อนมันมาเมื่อวานนี้นะคะ จริงๆแล้วค่ะ ไม่ได้อ้อนมาถ่ายแบบอะไรทั้งสิ้นค่ะ เอามาทำชั่วเอามาทำชั่วทุกคนเป็นการเลียนแบบเอกภานุทั้งแบบเป็นการยึดรายการแล้วก็คือแบบก็ต้องเอา character เขามานิดนึงอ่ะจริงๆไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ จริงๆเป็นคนดีค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยค่ะ นี่ค่ะน้องแมน วันนี้แมนต้องเป็นผู้ช่วยพี่นะแมนทุกพี่เอกทำแมนก็ยังเป็นผู้ช่วยเอกได้เลย
แต่คนนั้นเขาขี้โกงพี่โกงป่ะ
ไม่โกง
งั้นผมไม่ทำงั้นผมไม่ทำ
อ้าว
ยอมไม่ทำไม่ทำ
อย่าโกงนะ
ไม่โกง
นี่ค่ะอีกคนนึงค่ะ ผู้ช่วยค่ะ ชื่อน้องอ้ำค่ะ
โพสท่าหนึ่งที
ชื่อจริงๆชื่ออ้ำชื่อในวงการ
ชื่ออึบชื่ออึบ
เฮ้ยทีเนี้ยพี่จะพาไปดูเว้ยธุรกิจของเรามาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ไปก่อน
ยอม
พี่ไปทำกล่องนี้มาเป็นกล่องที่แบบเหมือนที่เขาล้วงทองเคยเห็นปะ แต่เอารองเท้าของเอกภาณุมา
เหมือนของแท้อยู่นะ
ของแท้
อ๋อเราค่าเล่นเท่าไหร่
ค่าเล่นคนละ300
ของเขาอะที่เขาเอาไปไม่ได้กันอะสีเอทองนั้นอะคือมันหนักแล้วมือแต่อัน่เนี้ยมันไม่มีความหนักเลย
ใช มันจะเป็นแบบพอดีช่องเลยแมนมันออกมาไม่ได้
อ๋อ
อย่างนี้ถือว่าพี่โกงปะ
ก็โกง
แต่พี่ทำธุรกิจนะมันมีคู่ที่ออกมาได้
ถ้างั้นถือว่าไม่โกง
แต่อย่าบอกมาดูมูลค่าของเอกภาณุกันนะคะคู่นี้ค่ะ Air Force One MCA ค่ะคู่นี้ประมาณ 7-8 หมื่นแล้วนะราคาขึ้นค่ะคู่นี้ค่ะแล้วก็คู่นี้ค่ะนี่เป็น Air Force One เหมือนกันนะคะที่เป็นรุ่น G Dragon นะทุกคนอันนี้อยู่ประมาณ 20,000 กว่าอันนี้คือ Reebok X Wet Monk ค่ะทุกคนซื้อมาตอนมันแบบราคาประมาณ 40,000 บาทใช่
นี่ไม่แต่ผมเช็คนี้แล้วมันประมาณ50,000
ใช่อันนี้ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 50,000 ค่ะแต่ช่วงที่มันซื้อ 70,000
จริงคือถ้าพี่จะไม่ให้พี่เสียพี่ต้องจับเวลาแบบว่าเอา
30 วิพอปะ
คู่อื่นอะทับไว้แล้วเขาก็จะไปโฟกัสแต่คู่แพงๆอะไรเงี้ย
พี่ต้าสนใจเล่นธุรกิจ100 ล้านไหมพี่
โกงอีกแล้วโกงอีกแล้ว
ไม่โกงเดี๋ยวธุรกิจ100 ล้านของทับทิมไม่ได้โกง
ที่พี่ดูอ่ะทองอ่ะขนาดมันได้แต่นี้ดูรองเท้าขนาดมันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
มันได้ครั้งละ300แต่30 วิคร่าวๆนะอย่างคู่สีฟ้าเนี่ยก็ประมาณสัก 70,000 ได้
โอ้ยจริงวะเนี่ย
จริงตอนนี้อาจจะยังไม่อยากเล่นแต่พี่มีกลยุทธ์เว้ย พิตตี้
อ๋อ
เกิดเชิง
อ่ะพี่เริ่มเลย
300 บาทค่ะ
ผมว่า30 วินานไป
มา 20 วิ
15
15 วิโอ้โห
โอ้
อันนี้หน้างานกันสดๆเลยนะ
พี่ขอสองรอบได้ดิ
600 บาทแล้วทุกคน600 บาทแล้วทำดีมากเลยพออึบนะเนี่ย
พร้อมไหมคนแรกประเดิม
ใช่
มา
พร้อมนะจับเวลาค่ะเฮ้ยอ้ามพี่ขอซาวหน่อยขอซาวหน่อย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ใช้สองมือได้ใช่ไหม
มือเดียวเฮ้ยลืมบอกมือเดียวมือเดียว
อะไร เขาบอกมือเดียว
มือเดียว ไม่บอกอ่ะไม่บอกอ่ะ
มือเดียวมือเดียวหมดเวลา
เดี๋ยวดิไม่บอก
หยิบทองเขาใช้กี่มือ
เขาใช้มือเดียวเพราะมันใส่ได้มือเดียวแต่พอออกมาเขาก็หยิบสองมือได้ไง
ก็เตือนแล้วไงได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
มือเดียว
เพิ่งบอกอ่ะ150 10 วิได้ปะล่ะ
7 วิคนละครึ่ง 7 วิมันคือธุรกิจพี่ต้า
7 วิเหรอ อ่ะ7 วิก็ได้พี่ว่าพี่ทำได้พี่ว่าพี่ทำได้
โอเค7วิ 150
กี่วิแล้ว
เหมือนเวลาเราเล่นขี้ตุ๊กตามันก็ต้องมีกวนด้านล่างก่อนเข้าใจว่าพี่ต้า
พร้อมยัง
พร้อม
1 2 3
เอาเศร้ามา
เฮ้ย
ไปเลยแน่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 
เฮ้ย
มันหมดเวลาไปแล้ว
หมดเวลาแล้ว
เหลือวิ
มันหมดแล้ว
พี่เห็นอยู่เหลือวิ
เมื่อกี้มาเต้น
แมนเพิ่งเห็นแมนเพิ่งมอง
จริงๆเมื่อกี้ไม่ทันอ่ะ
โอ
คำตัดสินข้องคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด
เดี๋ยวให้ อ่ะมีใครเห็นไหม
พี่เห็นอ่ะ
เห็น โอ้ยคูณหารกันเมื่อกี้ก็เช็คให้อีกทีหนึ่งฟรี
1 วิ
ให้ต่อจากเมื่อกี้หนึ่ง เหลือ1 วิจริงไง
ไม่ใช่คนโกงแล้วไม่ต้องโกงแล้วมั้งวันนี้
เดี๋ยวคู่นี้เหรอ
อ่ะ
หนึ่งวิ
มาพร้อมยัง
กี่วิ
1 2 3อ่ะทุกคนดู
ตามมา
4
เฮ้ย 1 วิไม่ใช่เหรอ
เหลือ2 วิเห็นไหม
มันขาดทุน
ไม่ขาดเอาเข้าไปข้างเดียว
อันนี้คือได้จริงเลยฮะ
ได้จริงค่ะ
450ได้จริงเหรอ
ตามแมวอีกข้างหนึ่งเหรอ
เฮ้ยของเล่นด้วยเอาอีกข้างหนึ่ง
เอ๊ะปิดร้าน3 วิค่ะแมว
3 วิอะไรอ่ะ
เอามาอีกเอามาใส่อีกเอารองเท้าอื่นไปวิ่งวิ่งวิ่งปิดรองเท้าปิดร้านมันเลยปิดร้านมันเลยปิดร้านปิดร้าน ปิดร้านหยุด
ทุกคนครับตั้งแต่ผมเล่น Epic Time มาผมนึกว่าโดนโกงแล้วครั้งนี้ได้จริงราคา 70,000 อ่ะผมเสียไปแค่450ครั้งนี้ได้จริง
พร้อมยัง
มา1 2 3จับเวลาค่ะ
เร็ว
เสียดายจังเลยอ่ะพี่หนุ่มอาจจะยังไม่อยากเล่นอึ๊บ มา
พร้อมป่ะ
พร้อม
1 2 3
แชท
6 5 4
ความรักอะก็เหมือนรองเท้าแตะ
เฮ้ยไม่แตะนะ
ไม่ใช่รองเท้าแตะไม่จำเป็นต้องเลือกอันที่สวยที่สุดแต่เน้นอันที่ใส่สบายที่สุดครับผม
นี่
พี่ดูใส่ไม่สบายเลย
เฮ้ยอีกข้างรองเท้าโกซิตี้นี่นะ
จะดีกว่านี้ต้องบี้เดอะสกาเอ็กซ์ซิตี้
ใช่ที่ไหนนะ
เดอะสกาช็อป
โอ้โห
แล้วเสียดายจัง
เอาเหรอเฮ้ยแต่มันมีของอย่างอื่นบ้างในเดอะสกาช็อปอ่ะ
ถูกต้องมันมีอยู่
ก็ต้องไปแล้วเฮ้ยพี่หนุ่มนมอะไร
มือหนึ่งหรือมือสอง
มือสอง
โดนตั้งนาน
สวยป้างเล่นเปล่า คนหล่อเล่นฟรีชนีหนีไป เดี๋ยวเพิ่มเวลาให้20 วิไป300เท่าเดิมเนาะ
25ดีกว่า
บ้างเอาคู่นี้เดี๋ยวถ้าได้หารครึ่ง
แต่ถ้าเกิดไม่ได้เอามาคู่พี่หน่อยนะ
เริ่มค่ะ ขอเพลงค่ะ
แต่
เฮ้ย
7 6 5
35,000
ดีนะที่รอ
ความรักไม่มีแต่เงินซื้อได้เห็นไหมคะ
ดูนะ ตอนนี้เราได้ 1,350 แล้วแต่เรายังไม่เสียอะไรเลย
เสื้อม่วงอ่ะน้องเสื้อม่วงอ่ะเอาเท่าไหร่150 บาท7 วิ
15
15 วิ300มา15 วิ1 2 3
เริ่มค่ะ เฮ้ยนั่นมันยัง เฮ้ย
เหลือ6 วิ
เหลือเวลาเหลือเวลา
เฮ้ยเอาเผื่อพี่หนุ่มเผื่อพี่หนุ่ม
อารมณ์เหมือนไปตักปลางานวัดอ่ะ
พี่หนุ่มได้แล้ว
ร้านนี้ดีนะซื้อรองเท้าแจ้งรองเท้าแถมกลิ่นด้วย
แต่อันนี้ก็ยังได้กำไรอันนี้มันเราเสียไปคู่ครึ่ง
เดี๋ยวพี่ต่อพี่จะเล่นอีกพี่คุ้มแล้ว 25,000จับเวลาเลย
เอาให้ได้
เอ้า
ฝากจับหน่อย
อะไรอ่ะ
จับเวลา
ทำไมอ่ะ ก็จับเวลาสิ
โอ้โห
ฮะของเอกอะไรพี่เล่นได้
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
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 ของผม
ของเอกของเอกอะไรพี่เล่นได้เมื่อกี้
คนละอันกัน
แล้วเมื่อกี้มันไทยแบะ
ไม่ได้ไทยแบะ
อ๋อรองเท้าแตะรองเท้าแตะ
ธุรกิจ100 ล้านพี่เสียตังค์ไปแล้ว
เอามา
ไม่เดี๋ยวนี่ไม่ได้ไม่เกี่ยวแล้ว
ไปแล้วพี่ข้าวแห้ง
อะไรพะแนงอะไร
พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ วันนี้ได้ไปประมาณแบบ 2,000 กว่านิด
ๆก็เดี๋ยวพี่ไปเอากุญแจไอ้ล็อกออกแล้วเขาก็หยิบไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นต่อ
เดี๋ยวให้มันหลบไปก่อน
พรุ่งนี้เล่นต่ออาจจะได้เพิ่ม
ยังไม่เลิกทำอีกเหรอวะฮะยังไม่เลิกทำอีกเหรอทำทำไม
พี่ทับทิมให้ทำค่ะ
นี่ซีโออยู่นี่อยากผ่านฝึกงานเนาะมีคนเคยอยู่นี่ใหญ่กว่าพี่บี้สกาอีกดูไหมอะไรเนี่ยตัดออกนะอย่าเอาลงเดี๋ยวกูโดนด่า
พี่ทีมไม่ทำ
เดี๋ยวเจอแน่สัตว์มาแน่ทั้งหองกันเลยอย่าพูดเยอะเจ็บปาก เอาไปห่อหนังสือพิมพ์มันจะด้วยในนั้นมานี่ยังไม่หมดนี่นี่ด้วยโอ้ยได้ยินไหมอ๋อเจ็บใครคือใหญ่สุดในนี้บอกมา
เอกภาณุใหญ่สุด
เดี๋ยวเจอกันทับทิม
เป็นไงบ้างโอ๊ค
โอ้ยพี่ธุรกิจกำลังไปได้ดีครับ
เร็วพี่พร้อมรับตังค์แล้ววันนี้พี่ไม่มีลูกมือแล้วใช่ไหมอ่ะแล้วทำไมต้องห่ออ่ะ
จะได้เหมือนกล่องสุ่มนะพี่อาจจะไม่ต้องโฟกัสคู่แพงๆมากเกินไป
งั้นกิจมาช่วยพี่แล้วเรียวฟางอยู่ปะให้เรียวฟางเต้นแทนเอลค่ะวันนี้ค่ะทุกคน วันนี้ธุรกิจวันแรกของเราไปได้ด้วยดีค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะรวยบอกเลย เฮ้ยลูกค้ามาแล้วค่ะวันนี้แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคู่นี้ไปแล้วค่ะนี่70,000ไปแล้วข้างนี้อันนี้ไปหนึ่งข้างแต่วันนี้มันมองไม่เห็นเพราะว่าทีมงานพี่บอกว่ามันจะได้เหมือนกล่องสุ่มไงแต่พี่คลีนนะบอกเลยไม่งั้นพี่ไม่กล้าติดป้ายขนาดนี้หรอกเอกภาณุติดอะไรห้ามพี่เล่นแล้วพี่ติดอะไรเจอพี่เล่นเป็นไงบอกเลยว่าพี่ไม่โกงค่ะแล้วเมื่อวานมีคนได้ไปจริงๆนู่นคนนั้นได้มามีใครอยากเล่นอีกไหมคะ300 บาทเท่านั้นโอนมาก็ได้ค่ะพร้อมนะเริ่มค่ะ เฮ้ย เอ้าง่ายจังอะ
เวลา
พอค่ะเวลา
นี่ไม่ทันนี่ไม่ทันหมดก่อน
ได้เยอะมากเลย Amazing มากเลยเอาพี่ตี้ไปเรียกแขก
มาเล่นด้วยมา
พร้อมนะ
เล่นคู่นี้เลยเนี่ย
พร้อมนะ15 วิเริ่มค่ะ
เอาออกยังไง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอคนต่อไปมาเล่นก่อนแล้ว600ค่ะวันนี้600แล้วค่ะ
เมื่อวานไม่ได้วันนี้จะเอาให้ได้
มาพี่หมูแดงพร้อมนะพิตตี้เริ่มค่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกงจริงว่ะ เก็บก่อนเก็บก่อนใจหายแวบใจหายแวบมีแวบบนคู่นี้ค่ะนี่50,000มาพิตตี้พร้อม3 4
300คุ้ม
โอ้ my god แต่ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ได้ลงทุน
พี่แกะเลยได้ปะ
แกะเลยเหรอ แกะเลยจะได้รู้ว่าแจกจริง
เฮ้ยได้ Converse ป่ะ
เหมือนที่เขาซื้อเมื่อวานเลย
เฮ้ยได้ Converse ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่คู่นี้พี่มีแล้วนะ
เบอร์อะไรเนี่ย
มากอะ
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่นี่เหมือนของเธอมากเลย
ฉันเพิ่งซื้อแต่ฉันยังไม่ค่อยได้ใส่เลย
เดี๋ยวผมจับ
ใส่เข้าไป
นี่รองเท้ามือสองหมดเลยพี่
ของเอกมันก็ใส่บ้างนะบางครั้งแต่อันนี้ไม่มีของเอกเลยอะ
พี่ทับทิมหนูเพิ่งซื้อเมื่อวานเองเนี่ยใช่เลยสภาพนี้เลย
เห็นใน story คำแพง
หนูซื้อใช่ถ้าใครตาม IG เห็น
แต่พี่ไม่ได้ใส่เข้าไปสักคู่เลยนะอันนี้ก็ไม่ใช่
พี่มันเนี่ยของพี่
ฉันว่าอันนี้ของฉัน
หมาด้วยพี่จำได้พี่มีขี้พี่เหยียบมา
หนูไม่ได้ใส่
ชัดเลยเนี่ย
ไม่เอาตังค์คืนไม่เล่นอย่างนี้ไม่ได้เล่นอย่างนี้ไม่ได้
เพราะว่าทำไมมันง่าย
พี่ไม่อยู่
ก็พี่ทิมให้หนูใส่
พี่ไม่ได้บอก
เอาตังค์พี่เอาตังค์เดี๋ยวเรามา
เร็ว
ไม่ได้
ไอ้นี่มาจากไหน
ตังค์มาเลย
ตาช่วยพี่ตาเป็นคนบอกอะไรตาเป็นคนบอก ภาณุมันไม่อยู่ค่ะทุกคนไปผ่าฟันคุดมาแล้วมันไม่มีฤทธิ์ส่งเลยวันนี้ค่ะทับทิมเลยจะทำอะไรก็ได้ที่ภาณุไม่ชอบทั้งให้คนมาจีบทั้งจะเต้นทั้งจะทำอะไรก็จะทำตามใจบ้างวันหนึ่งค่ะทุกคนมีอะไรจะให้
เอ้ย
คิ้วชนกันอะเรียกเจ้าชู้แต่ถ้าคิ้วอย่างอยู่อะเรียกเนื้อคู่ได้ปะ
อ๋อ